ครับ สวัสดีครับ วันนี้เพชรเอก จะพามาต่อ timer นะครับ แล้วก็แมกเนติกนะครับ แล้วก็ตามด้วยหลอดไฟ ขั้นตอนการต่อก็จะ ตามสายที่ต่อไว้นี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมา แจกแจงรายละเอียดให้ดูนะครับ เสียบปลั๊กเลยครับ เปิดไฟนะครับ นี่นะครับ มันก็จะปรับตั้ง timer ขึ้นเองนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น NONC นะครับ นี่ก็จะเป็น NO NC นี่นะครับ เราก็จะเอา ไฟออกก่อน นี่เราจะลองแต่ NO นะครับ นี่นะครับ NO ก็จะไฟสีเขียวนะครับ นี่คือการตั้งเวลานะครับ ตัวนี้ตั้งมา ทางตัว นี้นะครับ โฟกัสครับ ถ้าเขี่ยเข้ามาทางนี้จะเป็น วินาทีนะครับ แต่ถ้า เราเขี่ยเข้าไปทางนี้จะเป็นนาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู นี้เขาก็จะมี เราก็จะมาลองดูนะครับว่าเขา นี่นะครับ ปรับแล้วนะครับ ตอนนี้เราตั้งเป็นนาทีนะครับ ก็ถ้าเพิ่ม ถ้าตัวบนก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับจากนาทีก็จะ จากวินาทีก็จะเป็น เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ถ้า เขียนมาสองตัวเลยเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งที่ตัวนี้เราปรับไว้เท่าเดิมนะครับ ค่อนข้างนานนะครับ ถ้าเราต้องการหน่วงเร็วเราก็ ให้เรา ปรับเฉพาะตัวล่างนะครับ ส่วนตัวบนนี้ก็ ตัวบนนี้ ให้ปรับไว้อย่างนี้พอ ถ้าเราต้องการเป็นวินาทีนะไม่ต้องการเป็นนาทีนะครับ ประมาณนี้นะเปิดปุ๊บก็ตัดปั๊บเลยนะครับ นี่นะครับ ไฟเขียวทำงานนะครับไฟแดงคือเขาตัดแล้วนะ ไฟเขียว NO ไฟเขียว NO นะครับไฟแดง NC นะ นี่นะครับ การปรับตั้งตัวนี้ก็จะ เน้นหลักว่าถ้าจะเอามาแปลงใส่กล่องมอเตอร์ก็ให้ปรับมาทางนี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ส่วนวงจร ที่ต่อนะครับ ก็จะ ก็จะเป็น2กับ7นะครับวงจรต่อนะ2กับ7ส่วนขาที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ 5 กับ 6 นะครับ 5 กับ 6 ก็คือ NONC นะครับ 6 NO 5 NC นะก็จะมี2หน้าคอนแทคนะครับ มี2ชุดนะแล้วก็มี3กับ4นะครับ3กับ4ก็เป็น NONC นะครับ จากขา1นะ ถ้าเราใช้ไฟ ป้อนที่ขา8ก็จะเป็น NONC 5กับ6นะครับ ถ้าเราใช้ไฟ ป้อนที่ขา1ก็จะเป็น NONC ขา3กับขา4นะครับ นะครับ ถอดปลั๊กแล้วนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเอาไปดัดแปลงใช้กับการ แปลงไฟมอเตอร์นะครับตัวนี้นะ ก็ลองดู นะครับ ถ้าเราต้องการเร็วเราก็ปรับลงมา ให้ต่ำสุดนะครับ ใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพชรเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ